ดำรงตำแหน่งที่ 8 จาก 10 ตำแหน่งของที่นี่นะคะ ถามทุกท่านในห้องนี้นิดนึงค่ะว่ามีท่านใดบ้างที่เพื่อนชวนครั้งแรกแล้วมาเลยบ้าง ชวนครั้งเดียวแล้วมาเลย โอ้สุดยอดมากๆขอเสียงปรบมือให้ตัวท่านเองด้วยนะคะ ท่านสุดยอดมากๆนะคะท่านสำเร็จที่นี่แน่ๆนะคะเพราะว่าติ๊กเองเนี่ยกว่าที่จะมองเห็นโอกาสกับที่นี่ติ๊กใช้ระยะเวลาถึง2 ปีนะคะอย่างที่พี่ป้อมกล่าวไปแล้วว่าคือเรียนที่จุฬาค่ะเรียนอยู่คณะอักษรศาสตร์นะคะรู้จักธุรกิจนี้ตั้งแต่เรียนปี 2นะคะแต่ว่าถามว่าลำบากไหมช่วงนั้นชีวิตก็จริงๆก็ลำบากนะคะค่าเทอม 8,500 เนี่ยก็ยังต้องขอทุนเรียนแต่ว่าเราเองก็กลัวว่าเอ๊ะจะมาทำธุรกิจอะไรที่มันแบบเทาๆหรือเปล่าหรือเพื่อนชวนมาซื้อของหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็เลยแอนตี้ไม่รับโทรศัพท์เพื่อนที่ชวนเนี่ย2 ปีเต็มๆนะคะจนติ๊กเรียนจบ รับปริญญาปุ๊บเนี่ยก็แต่งงานนะคะแต่งงานกับข้าราชการตำรวจนะคะแฟนติ๊กเป็น พนักงานสอบสวนนะคะในตำแหน่งสารวัตรนะคะ ตอนนั้นเนี่ยใครหลายๆคนก็บอกแล้วว่าโอ๊ยแบบโชคดีเนี่ยเป็นคุณนายตั้งแต่อายุ 22 นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือโศกนาฏกรรมของคุณนายก็คือสามีเราก็เป็นข้าราชการนะคะเขาเงินเดือน 15,000 ติ๊กเองเนี่ยเป็นพนักงานจบใหม่เป็นนิสิตจบใหม่ก็สมัครเป็นพนักงานบริษัทนะคะทำตำแหน่งโปรดิวเซอร์ในบริษัทขนาดมหาชนแห่งหนึ่งก็จริงแต่ว่าเงินเดือนเนี่ย 13,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดในครอบครัวเราก็คือเราอยู่แฟลตตำรวจเก่าๆขับรถกระบะเก่าๆอะค่ะก็คุยกันทุกคืนว่าเอ๊ะจะหาอะไรทำดีหาอะไรทำดีนะคะติ๊กเองเนี่ยเป็นเจ้าแม่ OT เลยนะคะตอนที่ท้องเนี่ย ขนาดท้อง9 เดือนเนี่ยก็ยังทำงานอยู่นะคะทำเช้าชนเช้าเพราะว่าอยากได้ OT นะคะทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวเราก็คือปัญหาของการชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะไหนจะผ่อนบ้านค่ะซื้อทาวน์เฮาส์เล็กๆไว้หลังนึงก็มีปัญหาการผ่อนนะคะแล้วก็คิดกันตลอดจนวันหนึ่งค่ะชีวิตติ๊กเปลี่ยนแปลงแบบ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะก็คือวันที่ติ๊กคลอดลูกนะคะเพื่อนที่เคยชวนเราตอนเราเรียนอยู่ปี 2อะค่ะเขาก็คงไม่ได้ตั้งใจจะมาชวนละแต่ว่าเขามาเยี่ยมนะคะก็ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของติ๊กเองนะคะแล้วก็ทั้งครอบครัวนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณยศสลันศรีพงษ์จิราด้วยค่ะ ก็ ถ้าไม่มีเธอคนนี้นะคะชีวิตก็คงจะเหมือนเดิมนะคะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นคืออะไร เราคลอดลูกนะคะแล้วเพื่อนที่มาเยี่ยมเราเนี่ยขับรถ วีออสป้ายแดง ก็คุยไปคุยมาก็คือเอ้ยทำอะไรทำไมถึงแบบขับรถป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาอะทำธุรกิจที่เขาเคยชวนติ๊กนั่นแหละ จนคุยไปคุยมาก็ถามเขาว่าเอ้ยแล้วทำไมถึงแบบคือบุคลิกเขาดีขึ้นมากๆอะนะคะแล้วก็คือนึกถึงโงเห้งอะค่ะเพื่อนเราเวลาเขารวยขึ้นอะเขาจะสวยขึ้นใช่ไหมคะเขาก็ทำธุรกิจดีเขาก็สวยขึ้นนะคะบุคลิกดีขึ้นคุยไปคุยมาเขาได้รายได้ที่เนี่ยเดือนละ 70,000 ถามว่าตอนนั้นเนี่ยติ๊กอายุ 23 นะคะ เงินเดือนหมื่นนิดๆก็เป็นอะไรที่นะคะ สุดท้ายเนี่ยคือตอนแรกเราก็คิดใช่ไหมคะ เงินซื้อเราไม่ได้ใช่ไหมคะ เป็นไหมคะ เงินซื้อผู้หญิงอย่างเราไม่ได้ ถ้ามันเป็นยังไงคะ มันไม่เยอะมากพอนะคะ สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจขอเขาทำนะคะ บอกคุณหยกว่าโอ๊ยหยกเราอยากทำบ้างหยกทำยังไงหรอหยกไปขายของตามบ้านคนหรอหยกทำยังไงนะคะ คุณหยกบอกว่าติ๊ก คือทำธุรกิจนะ เราอะอยากจะบอกติ๊กเรื่องนึงว่าติ๊กเก่งมาก แต่เสียเรื่องนึงคือติ๊กยังรู้ไม่จริง ติ๊กไปสำนักงานใหญ่ แล้วติ๊กไปดูว่าธุรกิจเนี้ยเขาทำยังไง ถ้าดีติ๊กทำถ้าไม่ดีติ๊กไม่ต้องทำเพราะอะไรรู้ไหมคะ ต่อให้คุณหยกเขาไม่มีติ๊กอะค่ะเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนั้นก็เลยแบบคืออยากทำมากๆนะคะ ก็บอกเพื่อนบอกว่าโอเค เดี๋ยวคลอดลูกประมาณได้สัก3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวติ๊กจะไปทำนะคะ ก็ตัดสินใจขับรถมานะคะ ที่สำนักงานใหญ่ มาฟังปุ๊บเนี่ยคือเป็นอะไรที่คือมันเก็ตมากอะค่ะว่าเออเราไปอยู่ไหนมา คือเราเนี่ยไม่แม้แต่จะหาข้อมูล เราก็ปฏิเสธโอกาสไปแล้วนะคะ พอฟังปุ๊บเนี่ยก็ตัดสินใจสมัครเลยทำเลยนะคะ ก็ถามคุณหยกว่าต้องทำยังไง คุณหยกบอกว่าติ๊กใช้สินค้าเรียนรู้ชวนคน ติ๊กอยากได้รายได้ยังไง ติ๊กก็บอกเขาบอกว่าอยากได้เดือนละ 15,000 เพราะตอนนั้นเนี่ยเพิ่งซื้อรถคันใหม่นะคะ ซื้อรถโฟกัสมาคันหนึ่งฟอร์ดโฟกัสก็ผ่อนเดือนละ 15,000 ติ๊กก็บอกคุณหยกว่าหยกถ้าแต่ละเดือนอะเรามีเงินผ่อนรถเราไม่เลิก ก็บอกเพื่อนแบบนี้นะคะ สุดท้ายคุณหยกก็บอกว่าโอเค ถ้าติ๊กทำจริงจังอย่างที่เราบอก3 เดือนติ๊กเห็นแน่ 15,000 แล้วถ้าติ๊กทำจริงจังมากกว่านั้น1 ปีติ๊กจะเห็นรายได้เดือนละ 100,000 บาท ถามว่าตอนนั้นไกลตัวติ๊กไหมนะคะ ไกลตัวมากนะคะ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทค่ะ ถ้าได้หมื่นกว่าติ๊ก happy แล้วนะคะ แต่ก็เชื่อ upline ก็ตัดสินใจลงมือทำนะคะ วันนั้นเองเนี่ยกลับไปที่บ้าน ก็ไปด้วยหัวใจแบบพองโตมากนะคะ ถือชุดสมัครไปนะคะ เปิดประตูแฟลตเข้าไปนะคะ สามีออกเวรมาค่ะ นั่งดูโทรทัศน์อยู่นะคะ ติ๊กก็เล่าให้แฟนฟังบอกพี่ รวยแน่ๆนะคะ ชีวิตนี้รวยแน่แล้วก็ถือชุดสมัครไปเตรียมจะ NBP นะคะ สามีก็เริ่มแบบซักกลับมานะคะ ถามไปถามมาเริ่มเกิดศึกไทยไฟท์ในแฟลตนะคะ ก็ เขาก็ซักเราก็โมโหไงคะ เราตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายเขาก็บอกว่า ฟังพี่นะ ถ้าไม่เชื่อกันเนี่ย แล้วติ๊กไปทำธุรกิจนี้เนี่ย ถ้าเป็นหนี้ไปเจอกันที่อำเภอ คือเขาก็บอกอย่างนี้นะคะ ถามว่าเราตอนนั้นได้เป็นยังไง ติ๊กเองเนี่ยอายุห่างกับแฟนรอบหนึ่ง สามีเองเขาก็รักเรามากค่ะ เขาก็ห่วงเรา กลัวว่าเราจะแบบเหมือนกับไปเสียรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นคือ เขาเรียกว่าเป็นตำรวจแล้วภรรยาเนี่ยมาเสียรู้เรื่องพวกนี้เขาก็รู้สึกแบบเสียศักดิ์ศรีมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจว่าโอเคล่ะคือเราเป็นผู้หญิงอะค่ะ ท่านว่าเราเคยทำอะไรแบบ เขาเรียกว่าผิดผิดหลบหลบซ่อนๆลับหลังสามีบ้างไหมมีบ้างไหมคะเคยซื้อรองเท้าไหมคะซื้อเยอะๆแล้วแบบสามีถามอะค่ะแล้วเราบอกว่าอะไรคะ ซื้อนานแล้วอย่างเงี้ยเคยโกหกไหมคะเคยไปทำผมค่ะสามีถามว่าเท่าไหร่ เราบอกว่าเท่าไหร่คะ300จริงๆเท่าไหร่คะ 3,000 อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตเนี่ยเราแอบทำอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะ ถ้าเราจะตัดสินใจแอบทำเรื่องดีๆแอบทำสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเรานะคะติ๊กเชื่อว่าเรื่องหนึ่งก็คือเราเนี่ยได้มาเห็นละว่าคนที่มาทำธุรกิจนี้ไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไรจะทำบางคนเนี่ยโปรไฟล์สูงกว่าเราอีกเขายังทำเลยบางคนโปรไฟล์ต่ำกว่าเราเขาก็สำเร็จมากกว่าเรานะคะก็ตัดสินใจเรียนรู้ทำค่ะเดือนแรกได้รายได้ 4,000 บาทเงียบค่ะไม่กล้าบอกแฟนนะคะเดี๋ยวแซวเราก็เงียบๆนะคะแฟนโทรมาค่ะอยู่ไหนเราบอกอะไรคะทำโอทีทำโอทีแต่เสียงตบมือกันลืมเลยนะคะก็โกหกค่ะโกหกก็ทำไปเรื่อยๆจนเดือนที่2ขึ้นตำแหน่ง SBA ได้รายได้ 7,000 บาทนะคะเดือนที่3ค่ะ มี statement ส่งมาที่บ้าน 15,000 บาทขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ยูนิลีเวอร์เน็ตเวิค ด้วยนะคะ เอา statement นี้ค่ะคุกเข่านะคะไปให้สามีดูนะคะคุณพี่คืออันนี้ได้รายได้จริงๆเขาก็เริ่มเปิดใจไฟเขียวให้ทำนะคะช่วยเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะมีลูกอ่อน ทีนี้จุดเปลี่ยนในชีวิตติ๊กคืออะไรนะคะ ติ๊กทำธุรกิจนี้เนี่ยมาได้ก้าวแรกที่อยากเห็นรายได้เสริม แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตติ๊กและครอบครัวมากๆก็คือในปี 50 นะคะเดือนพฤษภา แฟนติ๊กถูกยิงขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ ลูกตอนนั้นเนี่ยเพิ่งได้ 11 เดือนแล้วก็เขาถูกยิงทั้งหมดเนี่ย8 นัด สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราก็คือคนที่เป็นเสาหลักนะคะเราก็เคยคิดว่าวันหนึ่งที่เขาเป็นรองผู้กำกับเป็นผู้กำกับชีวิตเราจะดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่มันไม่เป็นแบบนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแค่คืนเดียวเนี่ยค่ารักษาพยาบาล 300,000 กว่าบาทเบิกได้ 3,600 นะคะ เขาเองเนี่ยต้องการเป็นมนุษย์ล้อคือเป็นอัมพาตตั้งแต่เอวลงไปตอนนั้นติ๊กอายุ 24 นะคะ ก็ คิดค่ะว่าทำยังไงดีที่เราจะพาครอบครัวเราไปนะคะเพราะว่าลูกเนี่ย 11 เดือนถามว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขาถ้าพ่อเขาเป็นแบบนี้เนี่ยลูกเราจะไม่ได้กินนมดีๆจะไม่ได้เรียนโรงเรียนดีๆนะคะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจเนี้ยก็เดินไปเรื่อยๆงานประจำก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ upline เนี่ยก็คือคุณยศลันเนี่ยพูดกับติ๊กทุกวัน ติ๊กออกมาเถอะติ๊กออกมาเถอะเพราะอะไรรู้ไหมคะ ติ๊กตื่นเช้ามาเนี่ยที่แฟลตบางมดนะคะ8 โมงเช้าขับรถมาทำงานที่ทาวน์อินทาวน์มีเวลาอยู่กับลูก15 นาทีนะคะตอนเช้ามาทำงานเสร็จปุ๊บเลิก6 โมงครึ่งขับรถมาที่รัชโยธินนะคะแล้วก็มานั่งทำธุรกิจเนี่ยค่ะวันละ 2-3 ชั่วโมงเสร็จประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยเข้าเซเว่นแล้วค่ะซื้อข้าวมากินแล้วก็ขับรถไปเฝ้าแฟนที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถึงเที่ยงคืนเป็นอย่างเงี้ย ทุกๆวันทุกๆวันนะคะเป็นเวลาเป็นปีนะคะ ก็รายได้ที่ทำงานค่ะ10,000 กว่าบาท รายได้ที่นี่ 20,000 กว่า 30,000 กว่าจนช่วงท้ายๆได้ประมาณ 39,000 คุณหยกบอกว่าออกเถอะนะออกเถอะติ๊กก็ต้องขยันให้ถูกที่ แต่ติ๊กบอกว่าไม่ได้หยกธุรกิจที่เนี่ยมันไม่มั่นคง นะคะไม่มั่นคงคือรายได้มันอย่างนี้ค่ะมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะแต่มันไม่มั่นคงหยกไม่มั่นคง แต่งานประจำอะนะคะคุณหยกถามงานประจำเหรอติ๊กมั่นคงมากไม่ได้นะหยก10,000 กว่าบาทเนี่ยซีเรียสนะคะก็ไม่ออกค่ะกลัวแต่สุดท้ายเนี่ยคุณหยกบอกว่าติ๊กเชื่อเราติ๊กออกเถอะนะคะอย่างที่บอกค่ะเราสำเร็จเพราะเรามี upline coach นะคะ ติ๊กก็ตัดสินใจลาออกตอนเดือนตุลาปี50นะคะคือแบบกัดลิ้นเลยนะคะทิ้งโบนัสเลยเสียดายก็เสียดายแต่คุณหยกบอกว่าถ้าอยากได้โบนัสทุกเดือนติ๊กต้องลาออกมา เดือนตุลาติ๊กได้รายได้ที่นี่ 39,000 นะคะเดือนธันวาค่ะติ๊กรับรายได้ 100,000 บาทจากธุรกิจยูนิลิเวอร์ แล้วเป็น 100,000 บาทที่นะคะหลังจากนั้นรายได้ไม่เคยต่ำกว่า6หลักอีกเลย ถามว่าทำไมถึงพูดเรื่องรายได้รายได้รายได้ วันที่บิลของโรงพยาบาลเนี่ยมันมาเป็นปึกเนี่ย ความรักอย่างเดียวมันจ่ายค่าโรงพยาบาลไม่ได้ ความดีอย่างเดียวเนี่ยมันจ่ายค่าโรงพยาบาลไม่ได้นะคะแต่รายได้เนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะความรักและความดีนั่นแหละนะคะมันทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจขยันกับที่นี่เนี่ยนะคะแล้วก็ทำธุรกิจนี้จริงจังมากๆสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างที่พี่ป้อมบอกนะคะชีวิตติ๊กเนี่ยก็สามีก็ออกจากโรงพยาบาลมานะคะเขาเริ่มมองเห็นแล้วว่าโอ้ธุรกิจนี้นี่สุดยอดมากๆนะคะตัดสินใจค่ะก็เข็นรถเข็นมานะคะเราคุยกันเสมอว่าถ้าคนอย่างเราทำได้เนี่ย ใครๆมองเห็นเราเนี่ยเขาก็จะเป็นกำลังใจนะคะให้กับชีวิตเขานะคะติ๊กก็ทำธุรกิจนี้คู่กันกับสามีนะคะทำกันมาเรื่อยๆนะคะก็ปัจจุบันนี้เนี่ยทำมาประมาณ7ปีแล้วนะคะสิ่งที่เปลี่ยนไปก็อย่างที่บอกรายได้สะสมเนี่ยเกือบ10 ล้านบาทปัจจุบันนี้ขับรถออกจากบ้านเนี่ยก็ถามตัวเองทุกครั้งว่านี่มันฝันไปหรือเปล่า นะคะ รายได้ของเราต่อเดือนเนี่ยเท่ากับรายได้ของติ๊กและสามีรวมกันเนี่ยเกิน1ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าคุณภาพชีวิตที่เราได้เนี่ยนะคะลูกโรงเรียนของลูกนะคะอาม่าคุณแม่น้องชายครอบครัวปัจจุบันนี้เนี่ยติ๊กไม่ได้ทำธุรกิจที่นี่คนเดียวมาทำกันทั้งครอบครัวนะคะคือทำกันทุกคนในบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากๆมีความฝันค่ะเราเองเนี่ยเคยขับกระบะเก่าๆนะคะซ่อมทุกวันนะคะเปิดไฟซ่อมกันทุกวันนะคะก็อยากได้รถดีๆขับนะคะนี่ก็ซื้อ Toyota Camry Hybrid นะคะเป็นร้อยคันแรกของประเทศไทยเลยเนี่ยตอนนั้นอายุ 26 ปีตัดสินใจซื้อเป็นของขวัญให้สามีที่เขาออกจากโรงพยาบาลมานะคะก็เอารถไปดัดแปลงปัจจุบันนี้เขาก็ขับทุกๆวันนะคะแล้วเราเองมีรถในฝันไหมคะผู้หญิงอย่างเรา มีรถในฝันนะคะเคยไปเห็นคนเขาขับรถเบนซ์นะคะก็คิดไว้ว่าชีวิตนี้เนี่ยอายุไม่เกิน 30ติ๊กอยากจะมีรถเบนซ์สักคันหนึ่งนะคะอยากจะขับรถเบนซ์ก็ สมหวังกับที่นี่นะคะได้เบนซ์อีคูเป้มาคันหนึ่งสีขาวนะคะตอนอายุ 29 นะคะ ก็ที่เป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายตลอดนะคะเราเคยอยู่บ้านเช่ามาทั้งชีวิตค่ะบ้านเช่าเก่าๆเป็นตึกแถวนะคะนอนเนี่ยหนูก็กัดเท้าอยากจะมีบ้านดีๆค่ะแต่งงานเนี่ยก็ได้อยู่แฟลตตำรวจก็ถือว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะไปซื้อทาวน์เฮาส์เก่าๆก็ดัดแปลงให้มันใหม่นะคะอยู่กันเนี่ยครอบครัวเล็กๆของเรา ก็มีโอกาสขับรถไปค่ะในหมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ตะเวนมาดูเนี่ยทั่วกรุงเทพเพราะว่ามีความฝันนะคะเรื่องบ้านมากๆนะคะ25 ธันวาที่ผ่านมานะคะที่เพิ่งสมหวังกับบ้านหนึ่งหลังนะคะในชีวิต ที่ได้มาก็นอนไม่หลับนะคะก็เป็นบ้านมูลค่า30 ล้านบาทนะคะที่ถนนราชพฤกษ์ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะไปเที่ยวได้นะคะตอนนี้ยังไม่แต่งอะไรนะคะก็ต้องปูเสือนั่งกินส้มตำกันก่อนนะคะอันเนี้ยก็มีชีวิตที่จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีโลโก้ข้างบนนี้นะคะคือ Unilever Network นะคะอยากขอบคุณ บริษัทมากๆนะคะที่ให้โอกาสนี้ กับชีวิตเรากับครอบครัวเรานะคะที่เป็นจุดยืนให้กับ เราคนไทยเนี่ยได้เป็นโอกาสที่เป็นต้นสายของโลกใบนี้นะคะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับ Unilever นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คิดมาตลอดก็คือความขยันค่ะ ถ้าขยันเคยได้ยินไหมคะขยันผิดที่เนี่ยทำ10 ปีเราก็ไม่รวย แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราขยันถูกที่ค่ะตัดสินใจทำถูกวิธีนะคะขยันกับ Unilever Network นะคะพบกันที่สโมสร100 ล้านค่ะขอบคุณค่ะ